ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อม โอ้ยมาดีเหลือเกินครับลุงพร้อมครับตอนนี้ยังตกอยู่เลยครับ ก็วันนี้นะครับลูกหลานของเรานะครับพฤหัสบดีที่สองของเดือนมิถุนายนนะครับหลายโรงเรียนคิดว่าคงจะมีพิธีไหว้ครูนะฮะลูกหลานของเราแต่งตัวสวยๆนะครับวันนี้ไปไหว้ครูโรงเรียนบ้านอินโอนาครพัฒนาก็ไหว้ครูวันนี้นะครับลูกหลานเตรียมความพร้อมนะครับ ดูข่าวนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนที่ป่วยนะครับด้วยโรคลมชักที่หนองบัวลำพูแล้วก็สลดใจนะครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นข้อคิดเตือนใจในเรื่องราวเหล่านี้ก็อย่างเช่นผู้ปกครองนะครับนักเรียนต้อง มีการทำประกันภัยไว้นะครับระบบจราจรในโรงเรียนความไม่ประมาทเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ มาที่ทางบริษัททรูนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่เอื้อทางด้านการศึกษาแก่ลูกหลานเยาวชนนะครับบอกว่าทางกลุ่มบริษัททรูนะครับได้ดำเนินโครงการทรูปลูกปัญญานะครับมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้สู่โรงเรียนทั่วประเทศ แล้วก็ได้เปิดโอกาสให้โรงเรียนในโครงการทรูปลูกปัญญานะครับจำนวน ห้าพัน โรง สมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบทรูปลูกปัญญา ซึ่งในปีนี้ก็จะรับจำนวน สิบห้า โรงนะครับและก็โรงเรียนที่รับการคัดเลือก จะได้รับชุดอุปกรณ์และสื่อมัลติมีเดียนะเพื่อการเรียนรู้ในห้องเรียนโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพิ่มใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้ดูรายชื่อนะครับดูรายชื่อโรงเรียนในโครงการทรูปลูกปัญญาจำนวน ห้าพัน โรง นะครับโรงเรียนใดที่สนใจนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ก็เข้าไปสมัครที่เว็บไซต์ของโครงการทรูปลูกปัญญาได้เลยนะครับ ทางสปปนครพนมเขตสองนะครับโดยท่านภูริพลโสดาศรีนะครับรองผู้อำนวยการสปปนครพนมเขตสองได้ แจ้งหนังสือไปยังโรงเรียนในเขตสองนะครับทุกโรงบอกว่าตามที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างจริงจังและต่อเนื่อง นะครับโดยบูรณาการแผนงานกับทุกภาคส่วน ส่งผลให้สถานศึกษาสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานศึกษา และปัจจัยเสี่ยงรอบสถานศึกษาได้ในระดับหนึ่งประกอบกับทางจังหวัดนครพนมนะครับได้มีนโยบายให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการประเมินคัดเลือกสถานศึกษาที่ดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาวเพื่อเป็นการสนองนโยบายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาเป้าหมายก็คือสถานศึกษาทุกแห่งนะครับต้องเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดนะครับซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก <coughs> ขออภัยนะครับทางสปปนครพนมเขตสองนะครับได้ดำเนินการประเมินสถานศึกษานะครับมีโรงเรียนผ่านการประเมิน สิบเก้า โรงนะครับรายชื่อก็แนบมาแล้วนะครับ ในระยะที่หนึ่งนี้นะครับระหว่างเดือนกรกฎาคมสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับโรงเรียนใดที่ประสงค์จะเข้ารับการประเมินนะครับสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขก็ให้ส่งนะครับให้ส่งเอกสารที่กลุ่มส่งเสริมการศึกษาภายใน วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับซึ่งสถานศึกษาสีขาวปีที่แล้วนะครับที่ผ่านการประเมินก็มีอุเทนวิทยาคาร บ้านท่าอุเทนชุมชนคำพอกท่าดอกแก้วบ้านนาว่าชุมชนนางัวราชสามัคคี บ้านโพนจานพลสวรรค์โพนเพก <coughs> เสาเล้า ขว้างคลีชูชาตินะครับบ้านปากอูนหาดแพงป่าว่านอนุบาลบ้านแพงนาทมหมูม่นแล้วก็นาดีวิทยานะครับก็ไปสังเกตการหรือว่าไปดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับสำหรับโรงเรียนที่จะสมัครปีนี้นะครับมาที่เรื่องของการเกษียณอายุข้าราชการนะครับเมื่อคราวสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็วันอังคารที่ผ่านมานะครับเจริญพรครับอาจารย์ก็ได้นำเสนอข้าราชการครบแล้วนะครับสำหรับสพปนครพนมเขตหนึ่งวันนี้ก็จะอีกสามสิบท่านนะครับเป็นของสพปนครพนมเขตสอง นะครับท่านที่หนึ่งนะครับท่านบัลลังก์มัคควินนะครับรองผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่นะครับเกษียณนะครับศึกษานิเทศดนัยแซ่ริมเกษียณและเช่นเดียวกันนะครับตุลานี้ผู้อำนวยการโรงเรียนก็มีท่านผู้อำนวยการวิจิตรชัยประการผู้อำนวยการวิทยายอดนารีผู้อำนวยการสุดสาครสิงหันผู้อำนวยการชวิตบุตรสารผู้อำนวยการบรรจงคำเกตผู้อำนวยการมนตรีนครชัยกุลระดับรองผู้อำนวยการโรงเรียนก็มีอยู่สองท่านนะครับก็คือรองผู้อำนวยการสมชายคำหารองผู้อำนวยการประวัติสมดีตีนะครับจากอำเภอนาทม ในระดับคุณครูนะครับก็มีคุณครูมณีรัตน์วชุมคุณครูเพลินใบศรีสวัสดิ์เอาคุณครูเพลินใบบ้านหาดกวนเกษียณแล้วนะครับทราบว่าได้บริจาคเงินเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทนะครับเพื่อที่จะทำหอพักให้แก่ลูกๆทางโรงเรียนบ้านหาดกวนต้องขอบคุณคุณพี่เพลินใบนะครับคุณครูนรินทร์ศรีสงครามคุณครูวนิดาศรีสวัสดิ์คุณครูจิตรดาบุพจันโทคุณครูพริ้งเพราช่วงชิงคุณครูปิ่นแก้วมาศเมืองคุณครูเบญจมาศประสานตรีคุณครูหทัยรัตน์รักชุมชนคุณครูพินีนาถพ่ออามาตย์คุณครูสมสุขพาแกดำคุณครูยุพาพรสารสเวกคุณครูจันฉายบุพสิริคุณครูพิเชษคำสมศรี คุณครูหอมจันทร์วชุมคุณครูจันดารัตน์บัวสาย คุณครูณรงค์วงศาเนาคุณครูไพจิตรสุวพันธ์ คุณครูกัญญานันทนารักษ์และก็ลำดับที่สามสิบคุณครูสิงห์คำบัวสายนะครับเป็นจำนวนสามสิบท่านวันอังคารหน้าก็คงจะหมดนะครับสำหรับสพปนครพนมเขตสองนะครับ ปิดท้ายข่าววันนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์มาจากท่าน หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมนะครับท่านวงใสเตโชนะครับฝากคุณครูที่ต้องการที่จะกู้เงินทุนหมุนเวียนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินครูนะครับสนใจนะครับให้กรอกรายละเอียดต่างๆนะครับส่งเอกสารมาที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาสพปนครพนมเขตสองภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเอายังไงสงสัยอย่างไรก็ให้สอบถามที่หัวหน้ากลุ่มนะครับท่านวงใสเตโชครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐ สากล
ครับสำหรับท่านที่สนใจเรียนภาษาอังกฤษนะฮะที่จะไปฝึกภาษาที่ประเทศเขาเลยครับคือที่ประเทศนิวซีแลนด์นิวซีแลนด์นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนอังกฤษนะ ทางมหาวิทยาลัยนครพนมโดยทางท่านรองศาสตราจารย์ดรสุวิทย์เลาหศิรวงศ์นะฮะ ให้ความสำคัญเรื่องภาษาอังกฤษนี้อย่างมากเลยครับเพราะว่าต้องเป็นต้องต้องต้องเป็นที่ยอมรับนะครับว่าเรายังอ่อนภาษาอังกฤษ กว่าหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะ คุณสาสามารถที่จะไปรับฟังการบรรยาย แนะแนวล่วงหน้าที่ห้องจำปาลาวชั้นที่ห้าสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมภายในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับหรือคุณจะโทรศัพท์ไปสอบถามที่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า สาม สอง สี่ เจ็ด เจ็ด ถึง แปด ต่อ สองศูนย์แปด และ สองศูนย์เก้า ครับผม ครับแต่ถ้าว่าลูกหลานที่สนใจที่จะเรียนที่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยนครพนมนะฮะณเวลานี้ครับทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมัย สนั่นสนั่นก็ไปท่านดรสนั่นศรีสุขคณบดีก็ยังรับรอบสองนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับปวช ปวสปริญญาตรีเรียนสิลูกครับเมื่อวานลุงพร้อมไป พบปะกับ สำนักงานคุมประพฤตินะที่จัดกันที่โรงเรียนโขงส่วนใหญ่ลูกหลานไม่เรียนครับพอไม่เรียนก็จะมีโอกาสไปเล่นเฮฮาพบเพื่อนไม่ดีก็สเปซสปะไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปทำร้ายชีวิตตัวเองครับมาร่ำเรียนหาความรู้กับมหาวิทยาลัยนครพนมของเราครับคุณมาเรียนได้ครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สาม แปด เก้าครับติดต่อไปที่คณะเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยนครพนมครับผม แต่ถ้า
ก็มาเพิ่มเติมเต็มนะครับหลังจากห้านาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับวันนี้อาหารสมองเทคนิคบริหารอารมณ์นะฮะของคุณเกรียงชัยเหรียญวีริยกุลบอกว่า พูดถึงความช่วยเหลือนะครับ เมื่อเรารู้สึกย่ำแย่เมื่อเรารู้สึกมีปัญหาความเครียดที่ทับถมจิตใจเรานั้นนะครับจะทำให้เรารู้สึกไร้ค่าหาทางออกไม่ได้ เหมือนอยู่ในทางตัน การช่วยเหลือคนอื่นที่มีความทุกข์ยากและอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้ายย่ำแย่กว่าเรา เป็นวิธีดี ที่ช่วยพิชิตความเครียดและความวิตกกังวลต่างๆได้อย่างดีที่สุด และได้ผลน่ามหัศจรรย์นัก เพราะมันจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกนับถือตนเองมองเห็นคุณค่าของตนเองและก็เข้าใจชีวิตมากขึ้น มีความเห็นใจผู้อื่นมากขึ้นและคิดถึงเรื่องของตนเองน้อยลง เราสามารถช่วยเหลือคนรอบข้างได้ตามกำลังและความสามารถของเราไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตาม แต่ขอให้เราเอื้อมมือไปช่วยอย่างจริงจังและจริงใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น จะช่วยเหลือคนอื่นด้วยคำแนะนำหรือคำปลอบโยนเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งมันจะย้อนกลับมาบำบัดเยียวยาความเครียดของตนได้ เพราะเรารู้สึกว่าเราเองก็มีประโยชน์และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้นะครับนี่ก็เรียกว่า ถ้ามีจังหวะมีโอกาสนะครับจริงใจจริงจังนะครับช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมโลกหรือใครก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับและก็ได้กุศลแรงนะฮะด้วยความรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์พร้อมพันธ์กุลภาสมพงษ์อุมวันขอบคุณครับสวัสดีครับ